Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ โอ้นี่เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับนะ โอ้โห นี่แพ็คนี่มาด้วยนะ โอ้ แพ็คกล่องข้างนอกให้ผมด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน คืออะไร โอเค อ่า นี่ครับ หนุมาน อ๋อ นี่รายการที่เจ็ด นี่ของลูกค้า โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งกล่อง อีกหนึ่งกล่อง อีกหนึ่งกล่องคืออะไร ผมเลยอยากรีวิวกล่องนี้มากเลยนะ เป็นชุดกรรมการนะครับ ที่ระลึกสร้าง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระราชมงคลวชิราจารย์หลวงพ่อพัดบุญญกาโม วัดห้วยด้วน วงเล็บฐานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พศสองห้าหกสี่ พระ รุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหม มีดราม่ากันเยอะมากนะฮะ มีดราม่ากันเยอะมาก คือแบ่งยอดไม่ลงตัวหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะ ผมเข้าไปสอบถามรุ่นนี้นะฮะ โดนด่ามาเฉยเลย ไปสอบถามของเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะ ไปถามในไลฟ์สดเขา <laughs> บังเอิญว่าเขาไลฟ์สดขายพระรุ่นนี้อยู่นะฮะ เขาก็เลยด่าผม <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยว โอ้โห เอาจริงนะเพื่อน กล่องสวยมากนะครับ กล่องสวยมาก กล่องมีราคามากเลย นะ เจ้าของชุดนี้นะครับ เก็บกล่องไว้ด้วยนะฮะนะ กล่องสวยจริงๆนะครับพี่นะ ดูดิ นะ เออ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ด เดือนสี่นะฮะ เดือน เมษายนนะครับ ผมส่งให้ไม่ทันนะ เพราะว่าของมาตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจัดส่งให้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันที่สิบสองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมมารีวิวหนุมานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ <coughs> อันนี้ของลูกค้ารายการที่เจ็ด อ๋อ นี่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  โอ้โห เนื้ออะไร เดี๋ยวผมดูก่อนนะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเนื้อนวะ การจัดสร้างอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า ต้นนะครับ ราคาจองอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวนี่เลยนะ ชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุด ราคาจองอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ อ่า เป็นหนุมานรุ่นนี้นะฮะ หนุมานมนต์พระกาฬนะครับ อ่า หนุมานมนต์พระกาฬ ใครที่อยากรู้นะครับว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู นะครับนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู อืม ไม่แน่ใจว่า อ่า นี่ นี่ นี่นะครับนะ พิมพ์เข้าไปว่า นำเลิกหนุมานมนต์พระกาฬนะครับ อันนี้คือผู้จัดสร้างนะครับนะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เลยนะครับ ใครที่อยากรู้นะครับนะ เข้าไปดูนะฮะ นี่ นี่นะครับ ผู้ ผู้จัดสร้างนะครับ
สารทั้งหมดหล่อ
นี่พิมพ์เข้าไป
เป็นหนุมาน
ได้ตามนี้เลยนะฮะนะ ในช่องของพี่คนนี้เลยนะครับนะ มวลสารอะไรต่างๆนะครับ เขาลงไว้ให้เห็นหมดแล้วนะครับนะ ผมจะไม่มาพูดในคลิปนี้นะครับ
รุ่น
รุ่นมนต์พระกาฬ
มนต์พระกาฬเป็นหนุมานนะ
ใช่เป็นหนุมานครับ
อ๋อหลวงพ่อทอง
สุทธสีโลวัดบ้านไร่
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
สายของหลวงพ่อ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
เป็นทายาทเลย
เป็นทายาทเลย
วันนี้มาเต็มสูตรเลย
มาเต็มเลยครับ
มวลสารเยอะแยะมากมาย
ได้เยอะครับ
พิมพ์ มายังไงพิมพ์
พิมพ์เนี่ยคือต้นแบบก็มาจากหนุมานของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับ ที่มีราคาเล่นหาค่อนข้างสูงในปัจจุบัน
ค่อนข้างสูงครับ
หาใช้พิมพ์นั้น
ใช้พิมพ์นั้นครับ
แล้วเราก็มีตำนานการทำ เป็นชื่อมนต์พระกาฬ
ครับ
ซึ่งแนวของหลวงพ่อกวย
ใช่ครับเพราะว่าเราได้เราได้ชนวนมวลสารมาจาก สายสิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับผม
อ่า
ก็เลยก็เลย
โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากรู้นะครับนะ ก็เข้าไปดูในช่องพี่เขาได้เลยนะครับนะ พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะนะ หนุมานมนต์พระกาฬขึ้นมาทันทีนะครับ ชุดกรรมการนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย เกิดปีจอนะครับ ผมเป็นคนเกิดปีจอนะ ผมก็เลยชอบนะครับนะ นี่มาในชุดแบบนี้เลย นะ มีห้าตัวทั้งหมดนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มาในกล่องแบบนี้ นะครับ กว่าจะได้นะ โอ้โห คือแบบมันนานมาก อุ้ย กว่าจะได้หนุมานรุ่นนี้นะครับนะ นานมากนะครับ กว่า กว่าจะได้นะครับ สร้างตั้งแต่ปีหกสี่ สร้างรุ่นนี้นะ กว่าจะออกมานะ โอ้โห เกือบสงกรานต์ ไม่เกือบก็เท่ากับสงกรานต์แล้วแหละนะวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว ใกล้ วันที่สิบสองแล้วนะก็จะเป็นสงวัน สงกรานต์นะครับ ไม่ได้เล่นมาหลายปีปีนี้ก็จะไม่เล่นนะครับ นี่ อ่าเรามาดูกัน มาดูกันเลย โอ้แล้วเอาออกยังไงล่ะทีนี้ เอาออกยังไงอะ อือหือ กล่องแน่นมากนะครับ อืม นี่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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้วหนึ่งต้นอ่านี่นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อันนี้รายการที่เจ็ดนะของลูกค้านะครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บไว้ให้เขานะ ให้พี่เขาเอาไปลุ้นเองนะครับนะ เดี๋ยวส่งของให้วันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสอง มาดูกันนะครับนะมีอะไรบ้างเอ่ย อืม คือในใบรายการเนี่ยเขา ผมก็ไม่รู้ด้วยเดไม่มีไม่มีแปะไม่มีเปิดมาเลย นะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันเลยนะฮะ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกล่องนี้กันเดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันเลยนะครับ นี่เลย อ่านี่นะครับกล่องแรกนะฮะเป็น โอ้โหนี่อยู่มามาในถุงซีลแบบนี้เลยนะครับนะ เป็นเนื้อกาไหล่ทองนะครับ นี่ รูปแบบนะครับก็จะเป็น รูปแบบของ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะฮะ ด้านล่างโอ้โหด้านล่างนี่อุดชนวนมวลสารด้วยผมได้หมายเลขอะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยเป็น เป็นอุดผงด้วยนะครับนะเป็นหนุมานอุดผงด้วย ผมได้หมายเลขหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้านะหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ การจัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้นนะครับนะครับนะ นี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะเพราะผมเป็นคนเกิดปีจอนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบลิงอยู่แล้วนะครับนะนี่ เป็นรูปแบบ หลวงปู่ทิมเลยนะครับนะ ชนวนมวลสารของเขาเนี่ย จัดเต็มนะครับรุ่นนี้นะฮะบอกให้นะเป็นรุ่นแรกนะเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อทองเลยนะที่อุดผงนะครับนะ นี่ แล้วผงชนวนมวลสารผมก็ไม่รู้นะว่าคือ มีอะไรบ้างนะแต่น่าจะเป็นว่านมงคลว่านอะไรต่างๆนะครับที่ผู้จะสร้างเขาไปหามานะครับ อ่าเดี๋ยวมา ชม อีก กล่องนี้เลยนะฮะน่าจะเป็นเนื้อ สาม เค นะครับนะน่าจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะ โอ้โหนี่ อ่านี่ครับเป็นเนื้อ สาม เค นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่ในถุงซีลนะครับนะ ตัดออกมาเลยดีไหม เอาไหม อืมอยากตัดนะ อันนี้ครับผมก็ได้หมายเลขหนึ่งแปดแปดนะครับอุดผงชนวนมวลสารนะต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะโค้ดอะไรก็ไม่ทราบนะ เดี๋ยวต้องมาส่องให้เพื่อนดูวันหลังนะครับ ต่อโค้ดอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะฮะตอกสองโค้ดเลยนะครับนะ อ่า อันนี้น่าจะเป็น ก้นน่าจะเป็นก้นทองแดงนะครับนะนี่นะ ตัวเนี่ยเป็น สามกษัตริย์นะครับก้นน่าจะเป็นก้นทองแดงนะครับนะ นี่เลยตัวนี้ น่าจะเป็นเนื้ออันปาก้า อันปาก้าซาตินนะครับนะ เออเนี่ยผมชอบนะงานซาตินเนี่ย อ่านี่ นี่นะครับนะ เป็นเนื้ออันปาก้าซาตินนะครับ อ่านี่เนื้ออันปาก้าซาตินแบบนี้เลยนะครับนะ สวยมากนะครับรุ่นนี้สวยมากนะ เดี๋ยวมาดูหมายเลขกันนะครับนะ ผมได้หมายเลขอะไรเอ่ย โอ้โหนี่ครับผมได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ โอ้สุดแล้วนะฮะท่วมเลยนะครับนะ โอ้โหได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับนะ โค้ดตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาไปตอกตอกคำว่าอะไรนะ เพราะ เพราะข้อมูลผมไม่ค่อยมีนะรุ่นนี้นะ แต่เท่าที่รู้ๆเนี่ยมวลชนวนมวลสารเนี่ยสุดสุดยอดอยู่แล้วนะครับนะ มีของเกจิดังๆทุกเกจิเลยนะครับนะ อ่านะ อ่ะองค์ที่สามผ่านไป รับชมองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่เดี๋ยวผมเอาเนื้ออะไรดี อ่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ น่าจะเป็นเหล็กน้ำผี นะครับ น่าจะเป็นเหล็กน้ำผีนะครับนะนี่ มีเหล็กน้ำผีอยู่ด้วยนะฮะ อืม ตัดเลยดีกว่า นะ จะได้ให้เพื่อนๆเห็น อ่า นี่ครับ นี่เป็นไง นี่ สวยงามมาก พอตัดออกมาจากถุงซีลนะครับ โอ้โห นี่เนื้อ โอ้โห นี่เลยนะฮะ สุดจริงนะครับ โอ้โห รุ่นนี้เหมือนกับของหลวงปู่ทิมเลยนะครับ โอ้โห นี่ มาดูเลขโค้ดกัน ผมได้หมายเลข อุ้ย เขาตอกอะไรอ่ะ อันนี้ก้นเงินเหรอ ใช่ไหม ได้หมายเลขหนึ่งห้าห้านะครับนะ เออ ผม ผม ผมก็ไม่มีข้อมูลรุ่นนี้ด้วยดิ นะ อ่ะ เดี๋ยวมาชมตัวสุดท้าย แน่ใจเท่าไหร่นะครับนะ นี่ นี่เป็นไง นี่ ไม่รู้ว่าองค์ไหนนะวะ ไม่รู้ว่าองค์ไหน เออ เป็นเหล็กน้ำพีนะครับนะ อันนี้ก็อด อุดฐานเงินเหมือนกันนะเนี่ย อุดฐานเงินทั้งสอง ทั้งสองเลยเนี่ย ใช่ไหม นี่เห็นไหม เฮ้ย แต่อันนี้มีตอกเยอะกว่า น่าจะเป็นเนื้อนวะ อันนี้ตอกโค้ดดาวกระจายอยู่ด้วย มีโค้ดดาวกระจาย อยู่ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มีผมได้หมายเลขหนึ่งแปดห้านะครับ หนึ่งแปดห้า ต่อโค้ดดาวกระจายนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่ด้านล่างนะฮะ อ้าว ไม่ซูมเฉยอีก อ่ะ นี่นะฮะ ผมลืมให้ดูตัวกล่องนะครับนะ ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหน้านี่มี อ๋อ นี่เป็นยัน เป็นยันที่เขาใช้ตอกที่ฐานหนุมานเลยนะ นี่นะฮะ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ อ่า เนี่ย มาดูทั้งห้าตนกันนะครับ มีเนื้อ สาม เค นะครับ อันปาก้าซาติน แล้วก็ชุบ เดี๋ยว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 อ่า นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ จะมีนะฮะ เป็นกระไหลทององค์นี้นะครับ สาม เป็นกระไหลทอง ฐานอุดผงนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อ สามเค อุดผงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับอุดผงเหมือนกันนะฮะได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ เนื้อนี้น่าจะเป็น อืมน่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับนะ เพราะตรงตูดเขาเนี่ย นะน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ อ่าตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเนื้อนวะ นะครับน่าจะน่าจะเป็นเนื้อนวะเพราะว่าตอก ตอกโค้ดทอทหารอ่าเห็น อ่านี่ เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะฮะนี่ตอกโค้ดทอทหารนะ อ่านี่นะทั้งหมดห้าต้นนะครับนะ โอ้สวยงามมากนะครับผมนะ โอเคนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ สวัสดีครับ